กำลังเดินทางออกจากกรุงเทพครับ วันนี้ไป พักที่ จังหวัดราชบุรีนะครับ อ่าหนึ่งคืน ไปพักที่ The Location อ่ารีสอร์ทสวนผึ้งนะครับ ยังไม่เคยไปนะ อันนี้จะอยู่ อ่ารีสอร์ทนี้จะอยู่ลึกเข้าไป เลย อ่า ภูผาผึ้งเลย บ้านเอากอดขุนเขาเลยฮะอ่า อะไรนะ ไฮซีนใช่ไหมที่เราเคยไปอ่ะ
เออ ไฮซีนไฮซีนรีสอร์ท
ไฮซีนรีสอร์ท
ไอ้ไอ้นั่นยังแต่คนละทางกับอะไรนะ เดอะรีสอร์ทอะ
ไปแทบทุกรีสอร์ทที่สวนผึ้งแล้วเนี่ย
รีสอร์ทอะไรนะที่มีสวนน้ำอ่ะอันนั้นลึกลึกกว่าปะ
อ่า
อันนั้นอะไรวะอ้อมกอด
เดอะเดอะรีสอร์ทเดอะรีสอร์ท
เดอะ เดอะ รีสอร์ท แอสสวนผึ้งอันนั้นเป็น water park นะอันนี้เลยเข้าเลยไป เลยไฮซีนเลยบ้านอ้อมกอดไปอ่ะ
อ๋อก็ยังไม่ถึงใน water park ดังนั้นใช่ไหม
อืม
แสดงว่าใกล้กว่า
ดูรอดูรอดูรอ
นั่นแหละ โอเคก็เดี๋ยวยังไม่รู้ไปไหนบ้างนะครับจะไปมื้อเย็นว่าจะไปกินที่ อ่าน้องข้าวหอมอยากไปกินที่ อะไรนะ
อะไรอะ จำชื่อไม่ได้แต่มันอยู่แบบวิวเขาสวยเวอร์
อ่า Oliva view
จำไม่ได้
นะครับ Oliva view ก็เดี๋ยวดูอีกทีฝนตกฝนไม่ตกอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวถ่ายไปวิดีโอให้รับชมโอเคครับสวัสดีครับ
ตรงนั้นมีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวกำลังมันปลูกข้าวอยู่ก็ได้ รอเกี่ยวข้าวเสร็จกัน แล้วของแม่ไม่ได้สั่งก่อนแม่คิดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เที่ยวมันทำได้
นี่ The location ถึงแล้ว
รถไฟอีก ยังไม่ใช่นะ อีกเก้าสิบเมตร
แล้ววิ่งตรงต่อไป
เอ้ย
ไวไวไว ก็ออกมา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ติดกับวัดเนี่ย
เออไปไหว้พระ มาเป็นแก๊ง
นี่เขากลับกันไง
แก๊ง คนลื่น
ครับมาพักนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยวลูกค้าจอดซองนี้ได้เลยครับเดี๋ยวรถกอล์ฟจะพาขึ้นไป
ครับ
เช็คอินด้านบน ช่องไหนก็ได้ครับ
สองข้อสอง
ข้อสอบ อันนี้เอาไว้บนรถไหม
อืม
ทำไมบนรถสิยังไม่ถึงเวลาเช็คอิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อน
หรือว่าเช็คอินได้เลย
อันนี้เช็คได้หรือยัง
อืม
ถาม
ให้พ่อลงไปไหน
เผื่อเขา
อ่าตอนนี้ยัง กำลังจะไป อ่า ตลาดอะไรไม่รู้อยู่ใกล้ๆ The Location เนี่ยเดี๋ยวบอกชื่ออีกทีแล้วกัน อ่าต้องนั่งสองแถวจาก รีสอร์ทมาครับอ่าคนละเท่าไหร่สิบบาทเหรอ
เท่าไหร่สิบบาท หลบรถ
ไปเดิน ชื่อห้วยน้ำใส ครัวตะนาวศรี
เอออันนี้หนูก็เห็นร้านในนี่เหมือนกัน ชอบคิดมอนไหมแปลกๆ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช้แม่บอก สามร้อยห้าสิบเมตรครับ เป็นตลาดยาวๆหน้าบ้านนะฮะ หน้าบ้านจะมีร้านค้าครับเชิญครับผม
มีมันญี่ปุ่น
มีมันญี่ปุ่นนะแม่ชอบ ก็เลยให้ถ่าย แต่แอปอะชอบอะแอปมาก
ไปนั่งเลย
เธอจะกลับมา
ถ้าถ่ายดีหนูได้รูปลงเลยนะ ถ้าพ่อถ่ายดี
อ่าค่ารถคนละสิบบาท
ไปทัวร์
ครับอ่าที่จองมานะครับเป็นห้อง วี หนึ่งกับ วี สอง นะครับ ห้องน้ำ กลิ่นใช้ได้ อืมอันนั้นเป็นห้องอาบน้ำมีกระจกกั้นนะครับ ชักโครก อ่าล้างหน้า อืมของที่มีให้มี shower cap แล้วก็ cotton bud โซฟา
เห็นก็นั่งตัวเองกันไม่ออก
อันนี้เป็นห้องเตียงคู่นะครับ
สามารถเข้าไปนอนได้ไหม ออกไป
ห้องนี้ติด สระว่ายน้ำ มีอ่ามุมให้นั่งนิดหนึ่ง อืมตู้เย็น อ่าอันนี้ของซื้อมาเองมีน้ำสองขวด นะครับของในตู้ที่เห็นซื้อมาเอง อันนี้ห้อง วี หนึ่ง ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก อืม อืมมีร่มสองคัน แม้กระเสื้อสองอัน เออเขา ไม่เข้าใจว่าตู้เสื้อผ้าทำไมแบบบิ๊กบิ๊กเลยสามตู้เนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับสามตู้ อ่าเอาไปดูวิวกัน ติดกับห้องนอนเลยนะ อืมห้องนอนเรา มุมนี้ก็นั่งชิลได้ วิวอลังอ่ะ ดูเด็ วิวสุดยอด ห้องพักไทยนี้จะมีอ่าสองชั้นนะครับ มีชั้นบนกับชั้นล่าง ส่วนข้างบนนู่นเป็นวิลล่า ตรงเนี้ยวิลล่า
สวยอ่ะ
Oliva View De'Cafe
อุ้ยโต๊ะยังเปลี่ยนอยู่เลย
อ่าตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
โอเคเข้าใจแล้วคือมือถือเป็นอะไรครับร้านกันตรงนี้ อ่าโอเคเข้าใจละ เข้าใจ งั้นก็แค่ตกลงเรื่องของเงื่อนไข สัดส่วนภาษีที่เราไปได้ทั้งคู่เนาะ อ่าไม่หนักด้วยกันไปแล้วก็เงื่อนไขรายละเอียดต่างๆที่เราจะดู มันจะเป็นยังไงเพราะว่า ยิ่งดอกเบี้ยยิ่งสูงหรือว่าค่า ภาษีค่าธนบัตรยิ่งสูงเนี่ย ต้นทุนทางการเงินเราสูงเราต้องดูว่าเราไปได้ไหม คือเราผมจะ ผมจะเอาเงินไปเนี่ย อันดับแรกเลยนะ ผมต้องรู้ก่อนว่า เรามีความมั่นใจที่เราจะคืนตรงนั้นได้ตามกำหนดหรือเปล่าอันนี้ผมเตรียมได้ ถ้าต้นทุนเนี่ย พูดเรื่องการภาษีไปได้ไม่ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าเราเอาเงินของเรามาหมุนเวียนตรงไหนเพื่อต่อยอด ถ้าต้นทุนทางการเงิน อืม โอเคคุณมาเอาเป็นว่าผมเข้าใจตามกฎหมายเรื่องนี้ไม่ได้จ่าย แต่จะไปได้ไม่ได้มากน้อยเนี่ยเราไม่คุย เพราะว่าเกณฑ์มันไม่เหมือนไม่เหมือนกัน แต่จะไปได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่า ต้นทุนที่เรา มัน มันไปต่อได้ไหมเพราะมันจะมีต้นทุนต่างๆที่ถ้าไปต่อได้เราไป แล้วเราไม่ติดขัดเรื่องตรงนี้แต่ถ้าไปต่อไม่ได้เราก็ต้องมาคุยกันว่าทางไหนที่ไปต่อได้ถ้าไปได้เราไปแต่ถ้าไปไม่ได้เราก็อาจจะต้องมา เอ่อไปคุยอะไรคุยอะไร ได้ขอบคุณมากขอบพระคุณมากแต่ผมพยายามไปให้ได้สวัสดีครับ
ครับอ่าตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับกำลังจะ ไปกินข้าวเช้ากัน ข้าวเช้าเขาเสิร์ฟข้างล่างนะครับแต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นบุฟเฟ่หรือเป็น à la carte ครับห้องอาหาร นี่ตรงสีส้มตรงนี้ต้องลงไปข้างล่าง
ตรงนี้
อันนี้ นะครับ ข้าวต้มหมูไก่ข้าวผัดหมูไก่ แล้วก็ American breakfast ขนมปังปิ้งอันนี้สั่ง เท่าไหร่ก็ได้นะครับกินได้จนกว่าจะอิ่ม ส่วนฝั่งนี้กาแฟโอวัลตินน้ำส้มน้ำชานมสดเนี่ย ก็ จัดเอาเองตามรายอาหารนี้ อันนี้เป็นผลไม้อ่าก็บุฟเฟ่ต์กินได้เลย
กินกับกลางเตียง
ครับอ่า กลับแล้วนะครับ อ่า The Location สวนผึ้ง
ตรงนั้นยังมีหมอกฟุ้งๆอยู่เลย
รถจอดด้านล่างนะครับ
ครับ คันสีดำสุดทางซ้ายมือครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับแล้วครับ